ได้ยินเต้งตัวแรงนำกันเลย โอ้บังลิเกจักคนเลย
เพิ่นว่ามันก็ขึ้นน่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยมันก็จะมาหอนบ่เอาอยู่ตีก็คือมาเว้น
บักอันนี้บักเมียไปถ่ายไปหาถ่ายรูปเลย
โอ้เมียบ่เมีย
ให้หัวบ่ครับให้หูบ่ให้หูบ่ โอ้ยบ่ทันเด้อคนดังแม่จะไงคนมานั่น ไม่หาประมาณแม่เห็นว่าดังแหบๆไปสิบ่ถ่ายเลยหิมหาวดำน่ะได้ที่หาแต่หิหีเลย
<laughs>
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพกันแต่นี่พอซุปเปอร์ยาวเด้อพร้อมลูกๆมายามเพิ่นร้อย
ครับผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีพร้อมด้วย
ผมหลอยครับ
ครับพ่อพี่น้องวันนี้ในรายการมุมเมามว
มุมเมามอ
น ทางช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ ชาแนลแล้วก็อีกเครื่องคุณช่องไหนครับอาจารย์เลย
ช่องร้อย Channel ครับผม
ช่องร้อยชาแนลมื้อนี้มีสองช่องพันธมิตรร่วมกัน
แล้วจะเนี่ย วันนี้
ครับผม
นะครับมื้อนี้พ้อกันเหมือนเดิมพี่น้องเป็นประจำทุกวันใครเครียดใครเหงา
ครับ
มารอต่ออยู่กับคุณพ่อซุปเปอร์ยาวพร้อมด้วยทีมงาน
ครับ
ไปหน้าจอเนี่ยผ่านพาไปเที่ยว เห็นแต่คนกลุ่มหนึ่งเว้ย ผมกลางซายอยู่กลางทงหน้าไม่ยังนอกบ้าน บักนี่ยานเมียเถอะเด้
โอ้
ไปบ้านนั่นน่ะแม่นไปเขายังกลับมาหลายจะกลางทงหน้ามาหลายแท้
เอาเสียงก็เป็นสั่น
เอา
ดังแมบ
เมียเพิ่นเมียสร้าง
เมียสั่ง
อ๋อเนี่ย
ผัว
เสียงเมีย
ครับครับ
ผัวกับฟังเมียเนี่ยครับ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 ไปเบิ่งครับ ครับครับผมเนี่ยบอกกับเมียกับผัว
โอ้ยานเมียแห้ง
ยันเมียเงี้ย
อยากมีแห้ง
ใจในใจในไป
เกรงใจเกรงใจ
ว้ายทำมาว่าบอกเมีย คนตายครับ เป็นยังไงตายพระท่านถามไปถามเมียเป็นยังตาย ใจในใจในใจใน
ใส่หัว
ใจว่า สมัยอีกเลยเป็นยังตายว่าเบื้องพะนะ อันฟ้าพา ฟ้ามันยังพาพระท่านถามไปถามอีก แต่ มาถามเนี่ย ฟ้าพาตายพะนะฟ้ามันยังพาพะนะ เมียถาม
เออ
เหตุการณ์กลางเว้น
โอ
ฟ้าเลย้พาพะนะ
เฮ็ดกันกลางเวียน
มึงเฝ้าขึ้นรถเดี๋ยวนี้ มึงจะตายเป็นคนที่สามเลยพะนะ
เมียว่า
เมียว่า
แสดงว่าหัวแต่แล้วตัวนี้
มึงยืนหาแม่มึงดิ มึงยืนหาแม่มึงเฝ้าขึ้นรถเดี๋ยวนี้
แสดงว่าหัวแต่แล้วตัวนี้
มึงอยากตายน้ำเขาจริงเหรอ
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
มึงอยากตายน้ำเขาจี
นายเนาะ
เฝ้าขึ้นรถเดี๋ยวนี้ นี่ที่มาของคนท่องเที่ยว
โอ้
ผัวเมียคุณอายุใส่ปัจจุบันเนี่ย
ตายหมดแล้ว ว่า
ป้า
ไม่คือไม่
ไปยังไต
แต่พ่อเป็นบ้าหัวใจขาดแล้วเนาะ
มันป้าบ้า
มันโดน
เรียกว่าป้าบ้าตาย
มือนั้นบ่ตายมือนั้นฟ้าบ่พา
ฟ้าว่าพาเพิ่น
ขึ้นรถก่อน
มันคือรถก่อน
มือล่างอยู่ที่ป้าบ้ามือใหม่
โอ้
โอ้นายจะมาพูดถึงเบรกมือหมดละ
อันบ้า เอาเนี่ยมันเมียป่วยเท้าเอ้ย บักเก้านี่ละ
อืม
แน่มาเก่าอีกแล้ว ก็มาตายแล้ว โอ้เรื่องไหม
เลี้ยงไหม
เออเรื่องไหมก่อนมาตั้งตาย
อัน
วันมันตายแล้ว
คอยนั่น
พอวันตาย
คอยนั้นเจ้าอยู่วายเวโดนแล้วคอยกระป่วยเนาะ
อืม อืม
อืม
ทำการบ้านก็ไม่ได้คอยก็เลยเลือกเจ้าเอาเงินน่ะ
อืม
อืม
ไปเที่ยว
อืมเนี่ย
ได้ฮอดก็
มองกัน
ครับครับครับ
ครับครับอีกแล้วมันยันเมียคือเก่า
นับเงิน นับเงินปั๊บ
ครับครับครับ
โอ
ไปยังคือ้ใส่น้ำลายผมยับเงิน
นับเงินมันหลายใบ
โอ้มันหลายใบ
มันติดกันติดกัน
มันยังบ่ติดกัน พอกินข้าวเหนียวเนาะ
บ้านนี้ก็เลยไปพอเมียเซียวพอดีเลย
อืม
ไปหยังละพอเซียว โอ้ยคอยไปเที่ยวอ่ะพอแล้วคอยย้ายให้คอยเอาเงินไปคอยจะไปหาเที่ยวมัน
อ่า
มาเที่ยวน้ำคอยพี่พะนะ
โอ้เมียให้เงินไปเที่ยวผู้หญิง
เที่ยวมิ่งเพิ่นก็ ไปยองเมียยองกันแม่เซียว
แต่แม่เสียวน่ะเอื้อนรัด
เอิ้นร้านแล้ว
บ่ต้องไปเที่ยวในเมืองดอก
เงินอัน 2,000
โอ้ให้แม่เสียว
ให้ไปเที่ยว
แม่เสียวก็
แม่เที่ยวก็
นำแม่เสียวเลย
นำแม่เซียวแล้ว
โอ้
ก็มาเอาขึ้นมาไว้แท้พะนะ
ก็บ่เมียถาม
เมียถามมาไว้แท้
เออเพราะว่าจังได๋บัด
คอยไปพ่อแม่เซียวแหละคอยก็เลย อัน นับกันก็เพิ่นอะไรว่าเห็นน้ำกันแล้วก็เลยมานี่แหละ
เออ
คอยก็เบาขิ้งเบาขังเอาละพะนะ
เออ
ก็อะไรไปเนี่ยพะนะ มันออกมันคอย1,500 พะนะ
โอ้
คอยเล่า1,500แล้วก็เอาแล้วพะนะ
อืม
ลวกปังลองเลยบัดนี้นี่ว้าทั่วปัดทั่วปัดทั่วปัดทั่ว
อยากไปป่วยอยู่น่ะ
ทั่ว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 หามาเลย
จากไปป่วยอยู่เนี่ย
เอามาเอ็นไม่ป่วยยังจะเอาพันเอาผู้1,500พะนะ
อ่า
ปัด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 บัดมันบัดผัวมันเฮ็ดกูน่ะนะบัดเดียวก็ว่าเอา นี่เอาตัวทำหาวันนี้แม่เอ้ยหามันก็อีเซียวทรยศผู้ใด
ตอนยายนั่นป่วยผัวเพิ่นมาหายายนี่
มาใหญ่
บ่เอาน้ำจักบาท
โอ้น้ำจักบาทตอนนั้นตะกี้ประสันผัวมาเฮ็ดกูนี่ไปจักไปจักเทียนกูบ่จักบาทเนาะพะนะ
โอ้ โอ้ยนอนได้
นี่เฮ็ดเดียวเอาตัว1,500วันนี้แม่ปัดทั่วอีเซียวทรยศ
บ่ตอนนั้นบ่ตอนนั้นจะมีแม่เสี่ยว
โอ้ยอวยอวยพอ
อันนี้
อวยบ่อวยอวยบ่
อวย
ก็สมควรแก่เวลา
อวยลง
เพราะว่ามันบอกไปสามแง่สามงามหลายแพงแล้ว จักสิออกได้ครับบ่ได้
ลงเลยเก๋บ่ทันมาอยู่คืออวยไว้เนี่ย
ย่านทุบ ย่าน YouTube ผ่านบ่ผ่านอยู่
ผ่าน คือว่ากูผัวเมียตาบอดอันไปเล่นลิเกน่ะแหม่
เออ
เยอะ
เอาผัวก็ตาบอดเมียก็ตาบอด
ว่างเด้
ลงลิเก
เอามึง
อยู่โรงลิเกเด้
ไม่ได้อันนี้พอลืมว่ามึง
อันนี้อีหลีได้บ่เนี่ย
แต่ว่า
นอนก็นอนอยู่ใต้โรงลิเก
ว่า
มันบ่สิมีผ้าหยังมีบังเด้ นอนอยู่ใต้โรงลิเกก็คือว่าผัวก็ตาบอดเมียก็ตาบอดก็คือว่าสิเฮ็ดหยังกันก็ต้องเฮ็ดย่ำมันลิเกเล่น
ว่า
อ๋อย่ำขึ้นอ๋อ
คน ย่ำเขาโหมโรงลิเกเต้งเต้งเลงเต้งเต้งเต้งนี่ฮู้แล้วเวลานี้ 2 ทุ่มแล้ว
คือสัญญาณ อ่า
นำกันอยู่ใต้ล่างหัน
เออ
มื้อนึงลิเกเล่นกลางเว้นบัดนี้เต้งเต้งเลงเต้งเต้งใส่กันคนบ่เบิ่งลิเกเลยคนสองเขา
ปอบข้าพ่อมือ มัน
ถ้าตั้งแต่จบบอกเต้งเต้งเลงเต้งมันเป็นเลงเนี่ยนี่คือ2 ทุ่มแล้วนะ
มันยังไม่ได้ใส่เยอะ
ลิเกเล่นกลางเว้นมื้อนั้นเขามาบ่าไป แต่ยินเต้งเต้งเลงนำกันเลยโอ้เบิ่งลิเกจักคนเลย
เป็นวันมันก็ขึ้น
โอ้ยเนาะ
โอ้ยมันก็จะมาหอนบ่เอาอยู่ติก็คือเว้น
บักอันนี้บักเมียไปถ่ายไปหาถ่ายรูปเลย
โอ้เมียบ่เมีย
ให้หูบ่ครับให้หูบ่ให้หูบ่ โอ้ยบ่ทันเด้อคนดังแม่จะไงคนมานั่น ไม่หาประมาณแม่เห็นว่าดังแหบๆไปสิบ่ถ่ายเลยหิมหาวดำน่ะได้ที่หาแต่หิหีเลย
โอ้สมัยตะกี้ใส่ฟิล์ม
แท้มันบอกแล้ว
ว่ามันลามก เห็นว่าดังแม่ๆบ่ถ่ายดิฟิล์มขาวดำใส่แต่ฟิล์มสี
โอ้ว่าพิมพ์สี
ฟิล์ม
ฟิล์มสีใส่ฟิล์มใส่กล้อง
แล้ววันคนดังเมียวางได้ปะเนี่ย
อันเห็นว่าดังแม่แหบไปสิบ่ถ่ายเลยฟิล์มขาวดำน่ะให้ใส่หิมหีเด้
โอ้ยจะบ่โปรกโปกนี่
โอ้ยปอบมันนี่ก็ได้จะมันออกยากคือเลยออก
บ่เรื่องฟิล์ม
ผู้เสริมกันได้ เสริม
อันบักเสือก็เสือดีพี่น้องเสือก็เสือดีแต่ปกติก็ได้
เสริมจะได้เบิดปันหูผมหูดัง มันจะไปใส่ข้างตัวมันแหลมเลย
บัดนี้บัดบัวเขาพอสองสามปีตัวรูปรอ
ครับ
โอ้ยก้อยด้วยห่วงพ่อนี่ก็ย้อนเห็นดังไม่นะมาพะนะเห็นดังไม่รู้รูปรอนะ
โอ้ คือยังบอกเป็นเสียงเหมือบดิ
หูเกาอยู่เนาะ เอาหนังมาเพิ่มมือซื้อ
ใครอยู่เมียบ่แมบ
วางเดี๋ยวเมีย
มีบอกเมียแมบเลย
วางเมียเมีย
เนี่ยเนี่ยหัวไอ้แม่ทับมันผัวเท้าที่รักอันเอาเงินแน่สิไปเหิมดังเหิมดังเหิมดังพร้อมเหิมนุ่มพร้อมถ้าผัวกับแมบคือกันเมื่อเถิมแมงมันดังเถิมนุ่มเถิมหีมาเหียนเนี่ยเนี่ย
โอ้ยปอบมันก็ได้ยังมีตื่นเบียดอยู่ โอ้ยพี่น้องเฮ้ยอย่าไป
เอาไว้พอไว้มา
อย่าไปใส่พี่บ้าว่า พี่บ้าทั้งผู้เฒ่าผู้หนุ่มเนี่ยเวลาว่า
อันนี้บ่ได้บักแว่นหน้ามือ
มือสีใส่ไผ
บ่นัวหัวมันพี่น้อง บ่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นเจตนาเดียวก็อยากให้พี่น้องม่วนครับ
ครับ ครับวันนี้บ่มวนส่วนหัวเด้อท่านผู้ชมที่รักและเคารพเห็นพ่อตู้แม่ส่วนพ่อปู่แม่ย่าก็ได้หากผู้อยู่ในทรงวัฒนธรรมที่ดีก็บ่เป็นหยังเด้อขออภัยอะไร ถ้าว่าผิดพลาดไปก็ได้ว่า อันนี้ขอให้ท่านมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติความเจ็บยาใดความไข้อยามีเด้อลาภยศเด้อได้ครับมีเงิน100 บาทเป็นร้อยล้านสู่ผู้สู่คน
สาธุ
ชาติศาสตร์กษัตริย์เด้อจันลงเอาไว้ถ้าพ่อถ้าแม่เฮาอย่าหลงอย่าไล่ สู่คนทุกคนมื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดี
ครับผมร้อยวันแมนโชว์ครับ
อาจารย์ใจศิลป์นะผู้ชมก็ให้อาจารย์สบายใจครับ
ครับผม
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ